สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gustgargoodchannel นะครับผม วันนี้เราก็มีของเล่นชิ้นใหม่มานะ ไม่ใช่ของเล่นสิ การซ่อม บอกการซ่อมดีกว่าเนาะ เพราะว่า จำจอ Android ตัวนี้ได้ไหม นะครับผม ตอนนี้ก็เจอปัญหาแล้ว จอทัชสกรีนใช้งานไม่ได้นะ จอทัชสกรีนใช้งานไม่ได้ แล้ววันนี้เราจะมาดูวิธีการซ่อมโดยการเปลี่ยนจอทัชสกรีนตัวนี้กัน มันมีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับผมว่า ยากง่ายขนาดไหน โอเคครับ ขั้นต้นนะฮะ วิธีการแกะหน้าจอนะครับผม ตัวนี้ก็คือ ต้องเลาะ เลาะขอบ กระจก อาจจะต้องใช้อะไรบางๆนะครับ เลาะ อันนี้ผมเลาะไว้แล้ว มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นกระดาษกาว เป็นกระดาษกาว เนี่ยกระดาษกาว เนี่ยเป็นอย่างนี้ แกะออกมามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นะ มีสายแพรอยู่ตรงนี้ ครับผม อันนี้ก็คือ จอเก้านิ้วนะฮะ อันนี้ขนาดจอเก้านิ้ว อันนี้จะเป็นจอด้านใน ตอนนี้จะเป็นแผ่นทัชสกรีน วิธีการแกะสายแพรออกเราก็ต้อง อ่า ถอดน็อตตรงนี้สี่ตัว เป็นการซ่อมการเปลี่ยนจอครั้งแรกนะครับ เนี่ยนะฮะ พอแกะแกะน็อตสี่ตัวออก <coughs> ขอโทษนะครับ ก็จะเปิดฝาด้านหลังได้ มันก็จะมีสายอยู่สี่เส้น นะ อันนี้คือสาย control ด้านข้างที่เพิ่มเสียงลดเสียงก็คือเส้นนี้ ถอดออกเลย นะ อันนี้ก็ ไม่แน่ใจเป็นสายอะไร น่าจะเป็นสายไฟไปเลี้ยงจอ อ่า ถอดออกเลย อันนี้ก็เป็นสายของจอทัชสกรีน นะครับผม จริงๆแล้วถอดแค่สายเส้นนี้เส้นเดียวพอ ไอ้สายสองเส้นนี้ไม่ต้องไม่ต้องถอด ถ้าเราจะไม่เปลี่ยนจอใน เราจะเปลี่ยนแค่แผ่นทัชสกรีน แต่อันเนี้ยผมมีปัญหาตรงที่ว่า ผมแกะมาครั้งแรกที่ผมจะเปลี่ยนเนี่ย พอแกะออกมาปุ๊บ พอแกะปุ๊บงัดปั๊บ ไอ้สายเส้นเนี้ยสายแพรที่เป็นจอด้านในเนี่ยขาด ไม่สามารถซ่อมได้ นี่ก็ลองบัดกรีดูนะ ใช้ไม่ได้ อาสะขาด เพราะนั้นผมก็เลยต้องเปลี่ยนจอทั้งหมดนี่เลย อ่า ส่วนการแกะจอทัชสกรีนบอกแล้วนะครับ แล้วแล้วแกะปุ๊บ อย่างนี้นะคะ แกะจอออก แล้วก็สายมันอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้เราก็แกะ เปิดฝาด้านนี้ แน่นน่าดู
พี่ก้านำ
มันต้องเปิด อ่า เปิดฝานี้ออก อย่างนี้ แล้วก็เราก็จะเอาสายออกได้ เราก็จะ เอาสายของจอออกด้านนี้ อ่ะฮะ
ถึงแล้วพี่ก้าถึงแล้ว
เนี่ยสายออก
พี่ก้าได้ที่สี่ ไปไม่ทันแล้วล่ะพูดไปแล้ว
อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะแกะทอไอจอทัชสกรีนออกได้แล้วอันนี้เราซื้อของใหม่มาเราก็เอาของใหม่มาเปลี่ยนอย่างนี้ได้ได้เลย อ่าฮะแต่ปัญหาตรงที่ว่าไม่ได้จบแค่จอทัชสกรีนของผมคือผมทำสายเส้นนี้ขาด ผมก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งชุดตรงนี้เลย เปลี่ยนทั้งชุดเลยทั้งจอในด้วยเพราะจอในใช้ไม่ได้แล้ว ก็เลย ไปซื้อตัวนี้มา นี่ครับ ผมก็เลยขยับไปเป็นจอสิบนิ้วไปเลยนะจากเก้านิ้ว ตัวนี้เก้านิ้ว อ่าอันนี้จอสิบนิ้ว นี่นะครับ เปลี่ยนเป็นจอสิบนิ้วซะ ก็ลักษณะเหมือนกันนะข้างหลังจะเป็นสี่เส้นเหมือนกันแต่แนะนำนิดนึงถ้าเปลี่ยนเป็นจอสิบนิ้วเนี่ย สายแพรสายแพรที่ไปไปส่งสัญญาณภาพไปที่จอเนี่ย เลือกเป็นหกสิบ หกสิบพินเลย อ่าหกสิบพินเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่ง อ่าถ้าเป็น สามสิบพินอ่ะเอ้ยถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยสายเส้นเล็กเนี่ย มันจะอยู่ด้านข้างนี้ อ่าฮะด้านข้างซึ่งมันจะสั้นกว่า อ่าฮะ แต่สายมันแข็งสายมันแข็งเวลาจะหักจะอะไรเงี้ยจะค่อนข้างเหมือนหักก็หักไปเลยแต่สายหกสิบพินมันจะนิ่มกว่า มันจะมีการอ่อนตัวได้เยอะกว่า แล้วมันก็จะตรงกับ ตรงกับตัวเสียบเลย อ่าฮะไม่ต้องไม่ต้องโยกอะไรเยอะ ป้องกันการหักในอนาคตด้วย ครับผมแล้วก็ เปลี่ยนจอตัวใหม่ ซึ่งก็ไม่ยาก วางให้ตรงตำแหน่ง อ่ะฮะสายนี้ก็คือสายไฟไปเลี้ยงจอ ก็ใส่ไปก่อนเลย นี่ครับใส่ไปอย่างนี้นะ แล้วก็ สายเส้นนี้คือสายสายไฟสัญญาณภาพ ไม่ใช่สัญญาณภาพสัญญาณไฟด้านข้างอ่ะแต่ตัวเนี้ย สัญญาณไฟตัวเนี้ย นะ มันจะมีปุ่ม reset ด้วย ปุ่ม reset ด้วย แล้วก็มีพวกสัญญาณไฟตอนกลางคืนถ้าเราเปิดไฟมันจะติดด้วย ก็เป็นเส้นนี้ เป็นเส้นนี้ เวลาใส่ เราก็ต้องดูดีๆว่าถ้ามันพับไปแล้วสายมันจะอยู่ในลักษณะไหน นะฮะ สายสายควรจะอยู่ในลักษณะ ลักษณะนี้อ่า
ไหนวะ
ก็กดล็อกไป ต่อไปก็เป็นสายสัญเอ่อใส่นี่ก่อนดีกว่า ไอสายสายทัชสกรีนเนี่ยครับ ผมเคยคว่ำลงอย่างนี้แล้ว มันไม่ได้ ต้องหงายเอาทองแดงขึ้น เอาหน้าทองแดงขึ้น ใส่ระวังนะครับ สายมันเส้นเล็กมาก โอเค ต่อไปก็เป็นสายของสัญญาณจอ ทุกอย่างต้องใช้ความระวังนะครับ เอ๊ะเหมือนสายไวเลสมันต้องเข้ามากกว่าไม่ใช่สายไวเลสสายทัช โอเค ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ปิดลงไปลักษณะแบบนี้ เคลียร์สายไฟให้เรียบร้อย อย่าให้มันบิด อย่าให้มันทับ แล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อย จากจอ เก้า นิ้วนะฮะ ผมขยายไปเป็นจอ สิบ นิ้วไปเลย โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราไปลองต่อ เราลองดูว่าทุกอย่างใช้งานได้ไหมอ่ะนะครับ ตอนนี้เราก็จะลองเสียบสายดูนะ จริงๆก็เอาแค่สายไฟเส้นเดียวพอ สายไฟเสียบ แล้วก็ลองดูว่าจอเราภาพขึ้นไหม ทัชสกรีนได้ไหม แล้วก็ อ่า จอใช้งานได้ ไฟมาแล้ว รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเงี้ย พอติดตั้งปุ๊บ ใหญ่ ใหญ่โตเลย มองเห็นชัดเจน นี่จอสิบนิ้วไปเลย อ่า มาเรียบร้อย หลังจากนั้นเราลองเปิดไฟหน้าดู ถ้าเปิดไฟหน้าปุ๊บ ไฟสัญญาณตรงนี้ก็จะติดด้วย ติดไหม อ้าว ไฟไม่ติด ไฟไม่ติดผมอาจจะใส่สายสลับ แต่ทัชสกรีนได้ไหม ทัชสกรีนได้ โอเค จอทัชสกรีนได้จอหายแล้ว กดแอป โอเคตอนนี้มีอย่างเดียวปัญหาตรงที่ว่า ไฟไม่ติดที่ตรงนี้แต่ปุ่มทำงานได้ปกติแต่ไฟมันไม่โชว์ถ้าเราขับรถในที่มืดอ่ะ เราจะมองไม่เห็นเลยถ้าเราไม่ได้ เราไม่ได้ต่อสายให้ถูกต้อง โอเคสายอาจจะต่อผิดด้าน โอเคครับเดี๋ยวไปทำใหม่ นะฮะเมื่อสักครู่นะฮะเราไปต่อกันมาแล้วแล้วเกิดว่าไฟด้านข้างมันไม่ทำงานนะครับสายเส้นนี้น่าจะเป็นที่สายเส้นนี้ครับผม อ่าเวลาใส่ควร น่าจะต้องคว่ำลง ลองคว่ำลงดูซิว่าจะได้ไหม โอเค เดี๋ยวไปลองดูกันอีกทีหนึ่ง ก็คือสังเกตง่ายๆนะตอนที่เราถอดจอเก่าอ่ะสายอยู่แบบไหนเราก็สังเกตเอาไว้ อ่า หลังจากที่เราไปสลับสายมานะครับเดี๋ยวจะลองเสียบกลับไปใหม่เหมือนเดิม โอเคต่อสาย ต่อสายไฟแล้ว อืม ปล่อยไฟเข้าจอโอเคจอใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เอ๊ะไฟก็ยังไม่ติด หรือว่ามันต้องรอกลางคืนก่อน เฮ้ยติดแล้ว เห็นไหมเห็นไหมลองดูนะครับไฟตรงเนี้ย มันจะมีเลื่อมขึ้นมานิดนึงพอดู อ่าใช่ไหมโอเคเราต่อสายถูกต้องนะฮะสายก็จะเป็นตามนี้นะครับ ตอนนี้ไฟติดแล้วเดี๋ยวดูทัชสกรีนว่าใช้งานเหมือนเดิมไหม โอเคจอทัชสกรีนใช้งานได้แล้ว จอเห็นปุ๊บไฟด้านข้างติดเรียบร้อย ไฟตัวนี้สำคัญนะถ้าใครคิดว่าไม่สำคัญตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าตอนคืนเรามองไม่เห็นอะไรเลยเปิดเสียงปิดเสียงอะไรไม่ได้เลยต้องใช้มืองมเอา โอเค ตอนนี้เรียบร้อยครับเดี๋ยวขอประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมเดี๋ยวเราลองลองมา test กันดูอีกทีว่าเสียงทุกอย่างโอเคไหม โอเคตอนนี้ก็เราก็ทำการที่จะเสียบสายแล้วก็ต่อเข้ากับ กล่องเรียบร้อยแล้ว อืม อืม เดี๋ยวลองดูครับว่าหลังจากประกอบใหม่เข้าไปแล้วใช้งานได้ไหม เมื่อกี้เราก็ลองกันแล้วนะฮะก่อนที่เราจะประกอบ แต่ประกอบเสร็จแล้วก็ต้องรออีกรอบหนึ่ง ไฟฉุกเฉินโอเค นาฬิกาติด จอติดเรียบร้อย โอเค สายกิ๊ด ไฟด้านข้าง อ่า ติด โอเค ไฟติดแล้วนะครับ ทัชสกรีนเป็นไง ทัชสกรีนได้ อ่าฮะ เสียง โอเค เสียงมา เรียบร้อย เปิดนานไม่ได้ จะเจอลิขสิทธิ์ ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็คลิปนี้นะเป็นการซ่อมจอ Android นะครับผม หลังจากใช้งานมาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะที่เราใช้กันมา เฮ้ยไม่ใช่ หกเจ็ด เดือนเลย สิบ สิบ กว่าเดือน จากตั้งแต่เดือนหนึ่ง ก็อาการเสียก็คือจอทัชสกรีนเสียแล้วก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยปุ๊บ พอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาต้องเปลี่ยนจอด้วยเพราะว่าสายแพรขาดก็เลยอัปเกรดเป็นจอขนาด สิบ นิ้วเลยจาก เก้า นิ้ว ก็ใส่ใช้งานกับกรอบเดิมได้นะครับ ปกติเลยไม่มีปัญหาอะไรนะก็จับมาปกติก็ความสวยก็โอเค ไม่มีอะไรขี้เหร่เลย แน่นแน่นทุกอย่างแน่นหมด เพียงจอใหญ่ขึ้นนะนาฬิกาก็จะดูยากหน่อยนิดนึงเพราะว่ามันจะโดนบังนะไม่เป็นไรเดี๋ยวดูนาฬิกาที่จอเอาก็ได้เหมือนกัน ส่วนเกณฑ์นี้ก็เปิดได้ปกติ ก็ใช้งานปกติ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราลองดูคลิปต่อไปกันว่าจะเป็นอะไร ครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ